ไปเหลือลงไหน เฮ้ยตรงนี้เลย ได้ทอยสตรัคเจอร์20 อัน ลองฝั่งนี้นะ
อืม
ไอ้ควายกูได้หวังว่าไงวะ ไอ้เชี่ยมันกูได้ช็อคเวฟโปร ฮัลโหล ตายเถอะ ตามแล้วกูอยู่ข้างใน
นี่กูทำไงเป็น sniper อะ
ตายแล้ว
ไม่เอาสักกันยิงกูไอ้เหี้ย เกือบดองไอ้สัส มีอีกคน
เรื่องนะ ไปฝึกนึงเดี๋ยว เฮ้ยเชี่ยสัตว์ตกใจเลย มึง กูกำลังตอบแชทอยู่
กำลังอะไรนะ
กูกำลังตอบแชทอยู่มีคนส่งแชทมาไง ส่งเรื่องงานอ่ะ เนี่ย
แชทอยู่
เวนเมื่อกี้กูกำลังนี่เลยแม่งอยู่ก็เปิดประตูมา
นี่แต่ sniper ไอ้แย่ตอนเนี้ย อ๋อมันเป็น
กูมีลูกซอง
AR เนี่ย จากไอ้คนเจ เกือบแตกแล้วแต่ตอนแรกอะ เกือบ
เชี่ยกระสุนไม่มีเลยกระสุน เฮ้ยเดี๋ยวใครยิงธนูใส่กูวะ เอาวะ
เออ
ในนี้ดะ
รับแล้วกันเจ ขออนุญาตเก็บตัวกัน
ไม่รู้บอทเรืออะไรมันยิงไม่โดน
ที่ตอนนี้ไม่เจอไม่เจอเลยนะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
โนนะ
อืม
เฮ้ย ไอสัตว์คน
หน้ากู
มึงเจอลูกซอง sniper ไปเวรลูกซอง sniper นัดเดียวตายน้องนัดเดียวน้องเลย
ไอ้
สวย มึงเล่นก่อนก็ได้ดับเดี๋ยวค่อยดับ ใครยิงกัน
เฮ้ย
บอทนี่ว่าดับบอทยิงกัน <laughs> บอทมันยิงกันในน้ำเมื่อกี้
ทองคำ
เฮียบอทยิงกันในน้ำอย่างฮาเลย
เฮ้ยเจกูมีเกาะ เกาะนี่
กินอยู่
นั่นแหละ
รถ
เมื่อกี้มีอีกาทองคำเลยจ้ะ
เฮ้ยรถมันทำที่อะไรอ่ะ รถนั่นเราดับ
นั่นเดี๋ยว
มันจอด ตาย ควาย <laughs> นี่ธนูแหละโอ้ เมนโอ
ไว้สไลด์อ่ะอ๋อ ใช่ไว้กันต่อ ตอนนี้ต้องการเฟรมแอโร่
อันนี้นี่ดาวเอาไป
แล้วก็ไปยิงไอโอกันทีละ
นี่เป็นโมเมล
สองคน
ยิงอะไร
ไป
เอ้ยยิงอะไรออกมา นี่ไอโออยู่ตรงนี้
นี่นะ
ข้างหลังเราอะไปตรงไหนกัน เดินข้างหน้าเลย
เอ่อ
ถ้าข้างหน้าเลยก็ได้ถ้าไปข้างหน้าตรงเนี้ย
มึงที่ไหนปะ
เรื่องเลยคือไม่รู้ว่าที่ไหนมันตายไปแล้วไงไอโออะ
ก็ตรงนั้นก็ได้
ตามเต็มโดด
โอเค
สองสามโดดเลย สามเนี้ย จังหวะไม่ได้ว่ะ หนึ่งสองสามโดด เหี้ยเดินไปกว่าวะ
เพื่อน
ไอ้สัตว์ ไปกันเลยเดี๋ยวกูตามหลัง ไปไหนก็ไม่บอก ยิงโดนตีมันระดับมันจะได้ยิงได้หลายรอบมันต้องยิง7 ครั้งเลย มันดาวยิงมันเดี๋ยวนี้ รอให้ก็รอให้
ไอ้เหี้ยคือ quest มันไม่เสร็จหรอ แม่งนับกูแค่3เองอะแล้วกูใช้ไฟตีไปตั้งเยอะ ไอ้สัสอะไรวะเนี่ย มันนับให้แค่6เองเลย
มันนับไอ้นี่เปล่า
ที่อะไร
ก็อีกแค่ครั้งเดียวเองนี่ มึงกลับไปตรงนี้ปะล่ะเนี่ยตรงเนี้ยไม่ทันแล้วนี่หว่า เห็นที่นี่ละ ร้านหน้าแล้วกัน
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวค่อยตายเองก็ได้ไม่ทันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเอาก่อนไป
ไอ้สัตว์แม่งนับให้น้อยมาก กูมั่นใจว่าเมื่อกี้8 รอบเลยนะที่กูยิงไป
เฮ้ยคน
เพราะกระสุนกูหายไปตั้ง23 นัดเลย
คนไม่ดาบคนไม่ซ้ายกับขวาเอาแต่ก่อน ไอ้ตัวขวาโดนวงแดดไปก่อน
ซ้ายหนึ่ง
มันเอาซ้ายก่อนไป
บอกให้เห็นแล้วพี่ขวา
ไอ้ตัวขวาไม่เห็นอ่ะ
เหรอ
ฮัลโหลใครสักคน
ฮะ
ถ้าโดดขึ้นตีธนูเข้าตี ด้านหน้ามันอยู่ในน้ำดับ
อะไรเข้าอ่ะธนู ก่อน
ของเล่นใหม่เนี่ยไอ้ Fortnite
นะ นะฮะ
ที่ก็บอดมาดับ
ไม่ถึงเจกูก็ยิง ไปแต่ไม่กันยิงไปเสร็จแต่ไม่กันนั่นไงเพื่อจะได้ผ่าน
เฮ้ยฉลามอย่าเพิ่งแดกของ ดาบมันมีคนอยู่เนี่ย ยิงมันระดับ
ไหนอ่ะไม่เห็น
นี่ไงเนี่ยก็ยิงมันอยู่เนี่ย เหี้ยธนูมันก็ยิงยากชิบหาย ไม่ผ่านยังดับ
มาละ อะไรเนี่ย มา
กูขอได้เหี้ยธนูอ่ะ
เอา
เดี๋ยวเซ็งตอบมึงเลย
ไป10 โลเอ้ยมาได้
มันอยู่นี่ก่อนเหี้ยจะตายหาเนี่ย
เอาไป นี่
โดนใช้อะไรก่อน เหี้ยยังไม่ใช้ละสัตว์ทิ้งไปเลย เก็บไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้
เอา shockwave ให้กู
ครับ
shockwave ให้กูใช้ shockwave ยิงไงนั่นน่ะยิงสัตว์โลกน่ารัก นั่นไง
มันต้องใช้เหี้ยสติงโบ
เอาละจบ
สติงโบ
ใช่ สติ้งเหมือนกันเหี้ยอีกเวทโง่ เชื่อกูไอ้สัตว์ไม่ต้องพยายามให้พี่ทำงานหรอกยิงปกตินั่นแหละเหี้ย
เรามาหายไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว คนแอบอยู่หลังเรามาดับ
โอเค
ไปไหนละ
เฮ้ย เดี๋ยว
อ๋อบอทนี่หว่า
ไหนอ่ะ
เนี่ยบอทเนี่ยนั่งอยู่
โอ้ลืมกด
ว่าไหนๆก็ผ่านที่นี่แหละ
ลืมไม่เฮีย น่าจะปล่อยให้เจได้สติ๊กไปเฮ้ยแต่มัน ไม่ใช่บอทเจแม่ง spectate ได้
ไม่บอทมันก็ spectate ได้เว้ย
บอท spectate ไม่ได้ไม่ใช่
บอท spectate ได้แต่มันจะ
เหรอ
spectate แป๊บนึงอะ <coughs> ตอนนั้นกูเข้าใจผิดไป เดี๋ยว
เข้าวง
เดี๋ยว
เลยไอ้มาก
ไปกูไปจ้างไอ้ที่นี่เฉย ด่างไปไหนละ
ทำไมกูก็ได้มานี่แล้ว
บอกหาชื่อไม่เจอ
อ๋อ
กูซื้อไอ้นี่มาด้วยไอ้ระดับ
ไอ้กู
ไอ้สไนระเบิดอะ
สติง เหรอ ไม่ ไม่ ไม่แต่ในเกมภาคนี้ไม่
ไปครับผม
ไม่ เล่นเหี้ย
เฮ้ยที่มันโดดแล้วมันโดดมาแล้ว
นั่นแหละ เป็นช็อคเวฟไปสัตว์ กูเห็น กูได้ยิน เสียงสไปเดอร์แมน
โดนเราอะ
ตั้งกว่า
นี่มันโดดไปกันอะ <laughs> ยิงมันดับยิงมัน ยิงมันเลย เออตอนหน้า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  <laughs> หายไปไหนแล้ววะ
โอ้ลงเหอะ
กูลงนานแล้วมึงจะลงไปยัง โอ้ยเหี้ยไหนเนี่ย เฮ้ยเหี้ยลามากูมันช่วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ ตัดลามาประโยชน์ กูเหลือค่าคนด้วยระเบิด
ไอ้เฮียนี่ไงที่เอาลามาเราไป
เออ
ไอ้เฮียนี่ไงที่เอาลามาเราไป
มันมีฮิวว่าดับ มีเลือดปะ
นี่กูมีนี่ไงเนี่ยเอาพิซซ่าไป เดี๋ยวพิซซ่ากันเจ เฮ้ยนี่กันหน้า เจ
อยากเล่นอะไรเหี้ยแต่ว่าตอนนี้มันต้องใช้
นี่กัน หน้าเอาไหม
quest อะ <laughs> เอ้ยมึงจะเล่นมั้ยล่ะเออมึงเก็บมาก็ได้
เอาเอา
เก็บมาเผื่อไว้เผื่อ
เอาเอา
ตัว
เอา
ไปกันเลยไปกันเลยกูเก็บพิซซ่ากัน
ถ้าไม่ใช่เกมเอา
เออว่ะไอ้เหี้ยนี่แหละของคนที่มาแย่งของเราของเต็มตัวเลย
เอ้าไก่ ไอ้เหี้ย เหี้ยนี่แหละเจมันยังหลับมาเรา เฮ้ยเจชิว
โอเค
ชิวโพชั่น
โอเค อยู่ในวงเอ้ยดาบเลย5 คนแล้วเนี่ยน่าจะชนะเนี่ย
ไม่คิดไปเองไงใครจะชนะ
ถ้าเกิดว่าพวกแม่งเล่นแต่ธนูนะก็สบายเนี่ย MG เขาก็บอก
ขึ้นบทนั้นไหม
ไปไปไปว่าบนสูงแต่ว่าบนหน้าบนบ้านน่าจะมีคนเต็มตัวเลย
เออยังไง อ่าเหี้ยเสียงมาไกลๆเลยจ้ะ นี่อะไรไม่เป็นข้อไป ไม่เป็นข้อ มาพูดสิมา
เอ้ยยังไม่มีคนมาว่ะดาบกล่องยังไม่เปิดสักกล่องเลย
มีประโยชน์ กว่า เนี่ยเราก็เปิดยา แล้วเราพบว่าอะไรนี้ไม่มียาเลยนอกจากเกิน
เอ็กซ์ซีโบยเนี่ยสี่กล่อง
ไม่เอาอยากได้ ไอ้อย่างเงี้ยกูชอบมากกว่าไอ้ปืนระเบิดโง่นั่นเองมันดูมี สาระ สำคัญใน การเล่นมากกว่าไม่ใช่ยิงโง่ๆไอ้เหี้ย
เหมือนว่ากูอะดาบกู <laughs> ชอบเล่นมากเลย
ก็โง่เนี่ย
ยิงโง่ๆกระโดดเนี่ย
ยิงโง่ๆก็โดนไงแต่เลยไม่ชอบ
นี่มันธนูระเบิดนะ นะ
อยู่โน่น
มันมีธนูสี่แบบ
นี่ธนูไอ้นี่เลยเด้งๆเลย
ใช่ เออ
จริงๆกูก็เคยเล่นในครีเอทีฟแล้วไอ้พวกธนูเหี้ย
แต่ว่าดาบเหลืออีก3 คนเนี่ย ไปหานะ
อืม
นี่ปืนดีๆว่ะเปลี่ยนปืนเลย
เดี๋ยวรอมันมาหาเรา
จะได้ชนะ <laughs> หาปืนดีๆยิงกันตรงไหนอะ
นี่
แต่จริงๆเราไปหามันได้นะไปเติมมันได้นะเพราะมันเหลือแค่2
เสียงยิง
กับ 1
ฝั่งไอ้ดาบ
ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ฝั่งกูสิฝั่งนู้นเลย
ตรงไกลๆไอ้คอมโบ
ก็
เอา
วะเนี่ยกูเจอแล้ว
ไอเจมันอยู่
ไปไหม
เขาโน้นเขาโน้น
ไกล
ไปบ้านดับ
ให้มันอยู่ฝั่งนู้น
วิ่งดับกับมี jump pad
เดินไปก็ได้ เอา
jump pad jump pad jump pad เดี๋ยวละเนี่ย
อ่า
รอ
มันโผล่ละ
ก่อนรอก่อนรอก่อน standby ที่หิน standby ที่หิน
ดาบมันสู้เสร็จแล้ว
หินยากก็ได้ยากก็ได้
กันไปเลยดิมา
อ่ะไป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 
แล้วมาแล้วพี่มาแล้ว ไม่เจมาแล้ว
เฮ้ยมันคนตี้นี่หว่า 1-1ดาบ
อ๋อมัน ยังสู้อยู่เลย แจม แจมแจม ฐานมันใหญ่ปะ
โหอย่างใหญ่
โคตร
แม่งสร้างเป็นหอคอยอย่างดี
ข้างล่างน่ะลุมสกรรมข้างล่างน่ะ ตรงไอ้ดาบที่ไอ้ดาบยิงอ่ะ
มันมีมันตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่ข้าง ล่าง
ตายดาบตายตอนท้ายตรงนู้นตายแล้วตอนท้ายตรงนู้นตอนท้ายตรงนู้น
สวย ติด โดนระเบิดตัวหนึ่ง
ตอนท้ายตรงบ้านตอนท้ายตรงบ้าน
ไอ้ปลาตาย
ไปเปลี่ยนปืนกันดีกว่า ปืนที่นี่แม่งอะไรกันนานมากเลย
วงมาแล้ววงมาแล้ว MG ไป
ตอนท้ายตรงบ้านนะ
เพื่อมันสร้างเก่งมาจ้ะ
เนี่ย ไม่รู้อะ
มันโดนวง
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะไปยิงเกาะไปแล้ว
มันโดนวง
ดักเลยนะ
3-3
ขับไปไหนมึงจะขับไปไหนมึงขับไปไหน
สวย เอ๊ะ
ขับไปไหน
เอาอ่ะ ก็เฉิด
สบายเลยตีพวกที่นี่สนุกกันเล่น SMG
แต่ก็เล่นธนูนะ
กูยังทำ quest สนุกไม่เสร็จ